ส,สบายดีมาพบกับบ่าวสุขสารอีกคลิปวิดีโอหนึ่งพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้เนาะก,ก็คือบอสุกย่งอยู่สวนพี่น้องส่วนเผาโมงพี่น้องเมื่อน,นี้เนาะโอกาสดีที่ว่าบอสุกเดินมาเลยเพื่อนจะพาบอสุกเข้าไปในป่าที่ว่าเล็กๆเลยพี่น้องเข้าไปเบื้องสวนเนาะเบื้องสวนที่ว่ามันต้นที่ยูห้างไก่พี่น้องในขอบเขตป่าแห่งนี้มันจะมีทางตดหาต้าตดห้ากเลาเป็นอุปสรรคลักๆเลยมื่อนี้ก็ดีใจเนาะบรรยากาศมันฝนตกพี่น้องฝอนตกตลอดเลยเดียวไปเบิ่งบรรยากาศเดินป่าเนาะเพียงเนาะเดินป่าเล็กเลยพี่น้องในตอนนี้ช่วงนี้จะของมันกับบอกว่าเอาเลย เอาเลยเพราะว่ามักนาวพี่น้องบางนาวนีเหมันงามแห่งพี่น้องคนปลูกบอริเวณนี้เนาะพี่น้องในบอริเวณนี้เดี๋ยวไปเบิ่งภาพบรรยากาศเดินป่ามุวนๆกันพี่น้องอะไรไรเออพี่น้องนาวเออโอ้แม้ใหญ่ แต่พี่น้องมานรักมักนแนวเพิ่นโอเคขอบใจได้ขอบใจโอ้ขอบใจได้ขอบใจเพื่อนเดี๋ยวถูกใจเดีนยวนอะไรพี่น้องโอ้สามสีกินสามนี้ก็ได้มัใหญ่ายง่ายาาสบายดีพี่น้องมาพบก,กับบาสุกอีกตอนนีงพี่น้องตอนนี้ บ่าวสุกอยู่บ้านทุ่งเปรเนาะพี่เนาะบ่าวสุกกําลังไปสวนมันพี่น้องไปสวนมันแล้วเมื่อกี้นี่เห็นเห็นตัวท่าแล้วพี่เนาะนี่นี่นี่ท่าไหลเลยตัวท่าเลยอ่ะอีเสร็จแล้วพี่น้องท่าอ่ากับผมไม่ท่าไรแต่พี่เนาะเพื่อมาขี่รถจักรขึ้นมาเนาะสมมูรณว่าเพื่นต้องย่างเท่านั้นพี่น้องเพราะว่ามันมืดหลายพี่น้องขี่รถจักรมาดีมืดเนจัน ไม่ได้เลยี่น้องใหม่เข้าปลาต่อไปพี่น้องต่อซุกแย่างมันีกับไก่เนาะไก่สมควรพี่น้องไก่สมควรพี่น้องสบายๆยังไม่ร้อดพี่น้องลงจากภูตัวนี้จะหดเนาะอ่าเพิ่นไปเฮ็ดหนองปลาพี่น้องหายอยู่หากินดีพี่น้องเฮ็ดสวนมันนั่นเองพี่น้องต้นไม้แต่ละต้นอ่ 对。<Yeah. S 2> mm hmm.

พราะว่าในเจ้ามาอิจฉาใส่น้องเมื่อทีพูนบุกไก่ยุ่มมันลงมาอยู่ซ้เจาูจาะูอะไรปดุดมาเลยนองที่ซึ้ําทำกยุ่เลยมันลงอยู่บนตานอยคนละพีน้องยัง่ทนหอดพีน้อยังแต่ตใกล้หอดพีน้อ ตอนนี้ไปทุกคนจะาด้ดีเลย หมื่นพี่น้องุชนีดว่าบ่อนน้ำโขกแบบนี้เลยวไงเขาโตว่าเราที่นี่ว่าสองไร่บูมอัดเราเราตติงนี่ไปเลยน้ำออกเอออัน,อนนี้เปนบ่อนเขาใส่น้ำบ่อนี่เราทุกวนฝนที่ใดก็พบเป็นอย่งน้ำออกบ่อเออได้คะแนเนเออมันมีตาน้ำมันออกอยู่ครับเนาะเออไสซ์มือปีนะเออะพี่น้องตอนนี้การมาหอดแล้วพี่น้องมาหอดสวนมันต้นไป็นอะไรยังไงอันนี้ก็คือสวนมันต้นไปทั้งทั้งนี่ิลแม่นไปเลยพี่น้องโอ้กว่าจะมาหอดพี่น้อง ผูปราบูโดจะของเป็นสัแล้วนี่นะเอ้ยนี่ะ พี่น้องอันนี้เจ้าของเจ้าของสวนเนาะไอซุกไอซุกอันนั้นกระตุกไปอ้าแบบย่าหลายแท้ก็ได้ขึ้นมาอยู่อยู่บ่อยขึ้นเนาะขึ้นขึ้นเดิไปชมพื้นเนาะไปสวนคนหนึ่งเออไม่ได้ไม่ได้เขามาเขากลับมาพักอยู่นี่เนาะดูไปดูไปเออโอ้ตักบวกแต่หาอันมุมมุมแต่นั้นเจ๋อเจ๋อเอออัขอบวงคือหลายแท้ ผุ้งเท้วเฮราไปเนียตังาไปอสนุกเมเลยเงนนั้โอผักบงร้ายหลายพี่นผบงโองามงผักบงผักบงร้ายอันนี้เป็นผักบุงมาเลยพี่นาะบุ้งมาเลยไสงเปนเบอรหนพี่าเลยต่ประมาณนี้พี่น้องบรรยากาศดีดี ส่ายดีกับโมเมนธรรมดาื่างป้าแม่ยังอุดมสมบูรณ์หลายเนาะเพาะะมีทางฟ้านมีทางฟ้านมีทางหมู่ป้าย่งอยู่พี่น้องอยู่ในบริเวณนี้เนาะ และเ,เป็นภบาุครับออกมาจากบ่อนบ<ะ>ิ<ะ>ที่พี่น้องวนางนาเที่ยเนาะเี่ยงล่นงนลเนลานเปและตอนนี้ก็จะเป็นภาพที่ว่าบาสุกกลับออกมาจากบ่อนบิที่พี่น้องสวนบางนาเที่ยงเนาะเที่ยงเลยพี่้งเงินานเ้านี่น้และตอนนี้ก็จะเป็นภาพที่ว่างสกับออมาจก่นบพี่น้องสบาที่ยาท่ยเลยพี่น้องลานนล้พี่้าอก็ะนาพี่าบาสุกับออกมาจากบรบิที่พี่น้องสงางงงาาบ,บ,บงายดีรประเนะเร่ยง,งเลพี้ ໂຕຮ້ານໂຕຮນบ่ได้มีຕກຕປຕນາอຕນແ